มาพี่น้องมากินส้มบักม่วงจ้า ส้มบักม่วง น้ำปลาร้าจ้ะ ใส่น้ำตาล ใส่ปลาร้า ใส่หัวหอม ใส่พริก ใส่ข้าวคั่วพี่น้อง ส้มแท้ เห็นบ่ ตาแซ่บบ่ เอาแม่ มาเด้อ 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 ตุ้ยใส่แจ่วปลาแดก ใส่น้ำตาล ใส่ข้าวคั่ว